สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊มีรถ เอส ยู วี หรูจากแบรนด์ Volvo มานำเสนอ หนึ่ง คันค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบแบรนด์ Volvo บอกเลยว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยและความหรูหรามาเป็นที่หนึ่งไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนแต่คันนี้ค่ะ พิเศษกว่าคันอื่นๆ ตรงที่เขามาพร้อมกับรุ่น Dynamic Edition นะคะ ก็จะได้ในเรื่องของความแรง และที่สำคัญมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้ความประหยัดอีกด้วยกับคันนี้เลย Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ Dynamic Edition ปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี สี่สูบที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ากันเลยค่ะ เฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ และคันนี้นะคะนอกจากความหรูหรานะคะ รุ่น Dynamic เขาก็จะยังได้ในเรื่องของความสปอร์ต และก็พละกำลังที่มากยิ่งขึ้นกว่าคันอื่นๆนั่นเองค่ะ และเรื่องระบบของความปลอดภัยก็จัดมาให้เต็มไม่น้อยกว่าคันอื่นๆเลย อย่างเช่นคันนี้นะคะ ก็จะมีระบบการแจ้งเตือนของเซ็นเซอร์เลเซอร์เรดาร์นะคะ จะตรวจจับระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นระบบ blind spot การแจ้งเตือนการออกนอกเลน และการ ป้องกันการชนด้านหน้านั่นเองค่ะ ในเรื่องของความการดีไซน์นะคะ ที่มีความหรูหราและผสมผสานกับความสปอร์ตนะคะ อย่างด้านหน้าค่ะ ในส่วนของไฟหน้าจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon สามารถปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ค่ะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินตัดคาดกับโลโก้ Volvo เพิ่มความหรูหราและยังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุดด้วยกันเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด มาพร้อมกับแม็กห้าก้านหน้าเงาสี two-tone ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และขอบประตูนะคะ ตกแต่งด้วยเส้นสายโครเมียม โดดเด่นเข้ากันกับตัวรถได้เป็นอย่างดี ด้านข้างลำตัวนะคะ เขาก็จะมีเส้นสายที่มีความโค้ง มีความนูนลากยาวลงมาสุดด้านข้างนี้เลย ซึ่งทำให้ตัวรถดูมีมิติดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ตัวบอดี้ของเขานะคะ มาด้วยทรง เอส ยู วี ที่นั่งได้ถึง ห้า ที่นั่งมาพร้อมกับสีขาว เป็นสียอดนิยม และยังให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมด และที่พิเศษนะคะ คันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของบอดี้ท้ายรถก็ยังคงความหรูหราตามสไตล์ของ Volvo นะคะ อย่างไฟท้ายของเขาค่ะ การดีไซน์จะมีความเรียว ความยาวตั้งแต่ด้านบนโค้งมาด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ด้านบนเพิ่มความสปอร์ตด้วยสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่ สาม ก็อยู่ด้านบนสปอยเลอร์เลยค่ะ ถัดกันมาตรงกลางตัดคาดกับคิ้วโครเมียมนะคะ มีกล้องมองภาพขนาดถอยจอดมาให้ มี parking sensor ที่มีมาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุดด้วยกัน ล่างสุดนะคะ มาพร้อมกับท่อไอเสียแบบคู่เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวลองไปดูภายในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ฝาท้ายค่ะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยสามารถเปิดผ่าน control ผ่านรีโมทได้ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบาย แล้วก็ภายในห้องเก็บสัมภาระคันนี้กว้างมากค่ะ สามารถขนสัมภาระกระเป๋าใบใหญ่ ๆ ได้สบายๆเลย ภายในนะคะก็มีแม่แรงยางอะไหล่อุปกรณ์ยังอยู่ครบ ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานสุดๆเลย แล้วก็มีที่กั้นสัมภาระมาให้ หรือถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระเบาะแถวที่สองก็สามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าแล้วนะคะ บอกเลยว่ายังคงความหรูหราที่เป็นสไตล์ของ Volvo เลยค่ะ แต่ว่าคันนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบในความหรูและผสมผสานไปด้วยความสปอร์ตนะคะ ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ภายในก็จะก็จะเป็นโทนสีดำนั่นเองค่ะ อย่างเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำมีปีกโอบกระชับมาให้และที่สำคัญเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ ทางในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็มาด้วยโทนสีดำเช่นกัน และตรงกลางค่ะมีหน้าจอมาให้ คอนโซลกลางก็จะตกแต่งด้วยเป็น trim โครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูในส่วนของหน้าจอค่ะ ก็สามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ ได้โดย control ผ่านตรงปุ่มเมนูคอนโซลกลางตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ถัดกันมานะคะ ในส่วนของปุ่มแอร์ค่ะ เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระก็ปรับแยกซ้ายขวาได้เลยนะคะ ตามที่ความต้องการเลยค่ะ และถัดกันมาในส่วนของปุ่มปรับแรงลม ปุ่มปรับแรงแอร์นะคะจะปุ่มปรับทิศทางของแอร์จะเป็นรูปคนค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo นั่นเอง และยังทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถัดกันมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มีมาให้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นระบบการป้องกันการชนด้านหน้า การแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะคะ ระบบ City Safety ถ้าไม่ใช้งานก็กดปุ่มอออกไปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเไม่ได้ต้องการใช้งานของโหมดความปลอดภัยตรงนี้ค่ะ ในส่วนของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนั่นเองค่ะ และถัดกันมานะคะ ก็ยังเปิดออกมาวางแก้วน้ำได้อีก สองตำแหน่งค่ะ แล้วก็เปิดตรงนี้เปิดออกมาได้เป็นช่องใส่ของมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้อีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ ด้านหน้าก็มีมาให้อีกเช่นกันนะคะ เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่เลยค่ะ จะใส่อุปกรณ์ใส่เอกสารสำคัญก็ได้เช่นกันค่ะ และด้านหน้านะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction ซึ่งสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็มี Cruise Control มาให้ด้วยเป็น Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับระยะใกล้ไกลได้ มาพร้อมกับปุ่ม Start Stop Engine นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ จัดเต็มในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของความสะดวกสบายมากๆเลย และด้านหลังนะคะ จะน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและในส่วนด้านหลังนะคะ คันนี้ถ้าขึ้นชื่อว่าทรง เอ็กซ์ ยู วี ในเรื่องของความกว้าง หายห่วงเลยกว้างมากนั่งได้สบายเลยอย่างเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำเกรดคุณภาพพรีเมียม นั่งกันได้ถึง สาม ที่นั่งกันเลยค่ะ มี ไอโซฟิก ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็สามารถดึงออกมาได้ เป็นที่เท้าแขนค่ะ เปิดออกมาวางแก้วน้ำได้อีก สองตำแหน่ง แล้วก็ใส่อุปกรณ์ใส่สิ่งของต่างๆ หรือวางอาหารก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ถ้าไม่ใช้งานนะคะ ก็สามารถพับเก็บขึ้นไปได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องกว้างๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนค่ะ เขามีแอร์ตอนหลังมาให้นะคะ ซ้ายขวารับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันแน่นอนค่ะ ถ้าใครได้มาเห็นคันจริงๆนะคะ บอกเลยว่าต้องชอบแน่นอน เนียบสุดๆเลยและที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบจากเครื่องมือที่ได้มาตรฐานเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ราคานะคะยังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเห็นก่อนใครก็สามารถเข้ามาชมรถได้ที่ Open Road เข้ามาทดลองขับกันได้ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย